มาเที่ยว <coughs> เขื่อนขุนด่านนครนายกพี่น้อง ผ่านมาจากเขื่อนขุนด่านก็เลยมาน้ำตกนางรองพี่น้อง มา ก็บรรยากาศเสื้อผ้าหลายแฮง โอ้ สุดยอด สุดยอด หลายคัก เดี๋ยวแวะกินข้าวกันทุกคน
ย่างปลาเผา คอหมูย่าง ลาบเป็ด น้ำตกหมู
ก็ เดี๋ยวแวะกินข้าวก่อน มาไกลแฮงพี่น้อง หิวข้าว
ไก่ย่างไหม
อ๋อ
เอาบ่ไก่ย่าง หรือจะเอาปลา มีค่ะ มีปลาเผา
มีถุงมือสุด
เดี๋ยวเพชรพักกินข้าวสักพักแป๊บหนึ่งทุกคน ไปพี่น้อง ชมบรรยากาศภูเขา โอ้ พี่น้อง มาเที่ยวนครนายกพี่น้อง มาแวะหลิ้นน้ำตกธรรมชาตินางรอง โอ้ บรรยากาศดีครับพี่น้อง เดี๋ยวเพชรแวะกินข้าวก่อน มาไกลแฮง พี่น้อง เสื้อผ้า ได้ยินเสียงน้ำตกบ่ทุกคน อ๋อ บรรยากาศ อ๋อ ทุกคน ไปพี่น้อง มาเบิ่งบรรยากาศ ฟังเสียงน้ำตก บรรยากาศดีแฮง ว้าว เนาะ คักๆๆ ธรรมชาติ สุดยอดแฮง พี่น้อง ภูเขา คัก มาเบิ่งพี่น้อง มาเบิ่งบรรยากาศ โอ้ นี่บ่น้ำตกนะ โอ้ น้ำตก เข้ากับบรรยากาศพี่น้องเอ้ย มาพี่น้อง ทางย่างลงไปเล่น
ขอโทษนะครับพี่นะ
พู้นเด้พี่น้อง ขึ้นไปฮอดพู้นเด้ โอ้ นี่ อ๋อ พี่น้องเอ้ย ธรรมชาติคัก ผ่านจากเขื่อนขุนด่านมาน้ำตกนางรองเนาะพี่น้องเนาะ อยู่กับธรรมชาติ ไปบ่ ลงพู้นบ่ มาพี่น้องมา โอ้ คักๆ นี่ทางลง ธรรมชาติ ครั้งแรกที่ได้มาเนาะพี่น้อง โอ้ เดี๋ยวสั่งกับข้าวไว้อยู่พี่น้อง เดี๋ยวไปถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่งว่า ผู้สาวพี่น้อง อยู่น้ำตก อ๋อ สุดยอด สุดยอดพี่น้อง ครั้งแรกในชีวิตของบ่าวเพชรที่ได้มา ได้ยินบ่เสียงน้ำตกพี่น้อง อ๋อ สุดยอดแฮง อ๋อ สวยงาม สวยงามพี่น้อง สวยงาม เข้ากับบรรยากาศพี่น้องเอ้ย สวยงาม สวยงามสวยงาม ไปพี่น้อง บ่าวเพชรกินข้าวอิ่มแล้ว ทานข้าวอิ่มแล้วเฮ็ด พาย่างเลาะบัดนี้ ขึ้นไป ข้างในเลยพี่น้องทางขึ้น สุดเหยียดเลย ธรรมชาติอีหลี เด้หน่อไม้พู้น โอ้ น้ำตกนางรอง นครนายก โอ้ ขึ้นมานี่พี่น้อง พู้นเขื่อนอยู่พุ้นบ่ ฮะ ขึ้นนี่บ่ โอ้ ธรรมชาติอีหลีนี่ อิหยังอันนี้ น้ำคือสิไหลแฮงเนาะนี่ เนาะ คักๆ บรรยากาศดีแฮง ธรรมชาติบ้านๆ เลยพี่น้องเอ้ย
200 เมตร ได้ แต่ว่าอย่าลงเล่นอาบ เพราะว่ามันน้ำค่อนข้างแรงครับ แล้วก็เย็นด้วย เจ้าที่กำลังไม่เพียงพอ มีอะไรเกิดขึ้นช่วยเหลือลำบาก ก็เลยห้าม ไปดูได้ ถ่ายรูปได้
ข้างบนเหรอ
200 เมตรครับ ตรงนี้ก็เป็นสไลเดอร์ อาบ สามารถอาบได้
อ๋อ นี่เจ้าหน้าที่เพิ่นบอกนะพี่น้องเนาะ ข้างบนน่ะขึ้นได้สูง 200 เมตร แต่ห้ามลงเล่น ต้นบักไฟนี่
ไปบอกเดี๋ยวต้นไม้ด้วยบอกไฟ
เนี่ย เออ
ไปบอกคุณเบิ่งบอก
ได้บักไฟ
ไปได้อยู่
อ๋อพี่น้อง บรรยากาศ
ไป
ปลายางขึ้น นี่พี่น้องเข้มโอ้ สวยงามพี่น้องโอ้ธรรมชาติดีแฮง ฝากติดตามช่อง YouTube ด้วยพี่น้องเด้อโอ้ ข้างล่างข้างบนว้า สุดยอดสุดยอดพี่น้อง ไป เดี๋ยวจะให้ไปเบิ่งทางขึ้นพี่น้อง
เอากับเล่าว่าเราสิอยู่
ทักว่าที่อยู่หัน ทักว่าที่อยู่หัน คือพอเอาของร้านมานำ เอาใช่เลยแล้วปะ
มันยัง
เสื้อผ้าเพิ่นตกใจเบิด
200 เมตรก็บ่ไกลปานใดเนาะ
บ่ไกล ย่างมานี่100 เมตรเลย
ฮะ
100 เมตรแล้ว
100 เมตรเลย
อืม
ไวแต่ว่า เมื่อกี้มีหม่องจอดรถนี่เนาะ
ทางลองเลยเนาะ
เบิ่งนี่จะเอาลูกข่อยลงมาแม่นโทษข่อยปองอยู่ว่า
ป้องนี่ไหนน่ะ
แม่ปิ่นมาทางนี้แม่ใส่ เดิน <laughs> ถ่ายด้วยนะ
ฮะ
นี่ขึ้น
ไง
สูงพี่น้องสูง
มาลงไวแล้วว่ะ
โอ้ โอ้เห็ดปวกใหญ่นี่
เอาเข้าไปอีก
โอ้สูงเลยพี่น้องเลย
น้ำ
ที่ป่าที่เรื่องธรรมศาสตร์
มันตกเนี่ย
ภูเขาป่าไม้ กล้วยยังนี่คือใหญ่แท้
กล้วยป่า
อ๋อต้นหวายวะน่ะ
สงสัยน้ำมันตกลงมาสุดเลย
สวยจริงๆด้วย
เย็นมาเนาะ
โอ้ นี่ต้นหวายบ่ นี่นะต้นใหญ่ๆนี่ หวายใหญ่เนาะ โอ้โห
งามเด้อแบบ ต้นกล้วย
อ่ะ จับไหมเนี่ย จับสั่นๆเด้อ สวัสดีครับพี่น้อง สบายดี เดี๋ยวพาพี่น้องมาชมธรรมชาติอยู่น้ำตกนางรองเนาะ นครนายก ไปพี่น้อง เบิ่ง แบบป่าธรรมชาติแฮงพี่น้อง นี่ อันนี้เป็นหวายเด้อพี่น้อง หวายใหญ่ โอ้
<laughs> น้ำบ่ น้ำไหล
โอ้ น้ำเลย อันนี้ท่อน้ำบ่นี่ นี่เป็นทางขึ้นเขื่อนเนาะ สันเขื่อน โอ้ ธรรมชาติงามพี่น้อง
ปิดบ่
โอ้ หวายใหญ่เนาะ โอ้ย เบิ่งยอดหวายดู โอ้ สองหน่อนี่พอเลย โอเคพี่น้อง เดี๋ยวไปชมตอนมันฮอดเขื่อนเนาะ โอเค นี่พี่น้อง อยู่หว่างนี้สิมีน้ำไหลลงมา น่าจะลงมาแต่ภูแต่เขาพี่น้องเอ้ย น้ำธรรมชาติ
ฮอดแล้ว มันฮอดแล้ว
ทางนั้นสิถอยแล้วพี่น้อง พี่น้อง ภูผาป่าไม้ธรรมชาติ โอ้ จะอยู่แต่เช้าเลยพี่น้องเอ้ย ยุงก็บ่ค่อยมีนะ ทีมงานเฮา คือว่าของธรรมชาติบ่ต้องห่วงเลยทุกคนเลย มีครบหมดเลย ต้นไม้มีแต่ต้นใหญ่ๆ โอ้ ลึกกิโลเลยนะ โอ้ พี่น้อง มีเขาเจ้าย่างก่อนเลย สามสี่คน นี่พี่น้อง ทางลงหลิ้นนี่ นี่ โอ้ ธรรมชาติ โอ้ พี่น้องเอ้ย เดี๋ยวถ่ายหน่อยเด้อแป๊บหนึ่ง พี่น้อง นี่บันไดลงพี่น้องเอ้ย น้ำตกนางรอง นครนายก โอ้ พี่น้องเอ้ย จะย่างลงมาอีกเนาะ ระวังเด้อทุกคนเด้อ มันลื่น มันมื่น มันลื่น คาบไคน้ำเนาะ คักอีหลีเว้ย โอ้ พี่น้องเอ้ย ธรรมชาติแฮง สุดยอด สุดยอด เนาะ สุดยอดเลยอยู่นี่นะ ฟังเสียงน้ำเด้อพี่น้องเด้อ แต่บ่าวเพชรเว้าสิบ่ค่อยได้ยินดอก น้ำลงแฮงโพด อ๋อ เนาะ ดูวิว วิว อ๋อ อันนี้จะเป็นทางล่างทางใต้เนาะ เนาะ บรรยากาศสวยงดงาม เย็นสบาย มาเซลฟี่เช็คอินกัน ความสวยสดงดงาม แก่งคอยบ่ แก่งคอยบ่อยู่นี่ นี่ อยู่นี่นี่
ล่องแก่ง ล่องแก่งนครนายก
ล่องแก่งนครนายกเนาะ ล่องแก่งพี่น้อง โอ้ เขาลงไปแล้ว นครนายก โอ้ ฝั่งนั้นก็คนหลายหลายพี่น้อง ว้าโอ้โห บรรยากาศพี่น้องเอ้ย ดู ใต้สะพานก็มีคน วันนี้ไปหลายที่ สองสามที่ ไป อ้าว สาวมาแล้ว รถลงมา นี่ ทางลง ทางเฮือขึ้นพี่น้อง <coughs> บรรยากาศ เห็นหน้าเขื่อนเด้พี่น้อง นี่ นี่ฝั่งนะ นี่น้ำเขื่อนจะไหลลงมานี่ ซ่องนี่พี่น้อง เขื่อนขุนด่าน โอ้ เอา โอเคพี่น้อง เดี๋ยวเพชรหาคลิปลงให้เบิ่งใหม่เนาะพี่น้องเนาะ สิเพชรจะจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อน มาฮอดแล้วพี่น้อง ฮอดแล้ว บรรยากาศพี่น้องเอ้ย หน้าเขื่อน โอ้ สวยงาม แต่เขื่อนยังบ่ทันได้ปล่อยทุกคน บรรยากาศ โอ้ เด็กๆ สวยงาม ธรรมชาติแฮง
ไปไหน
ฮะ ไปไส โอ้ น้ำขุ่น น้ำมันขุ่นโพดนี่
โอ้
สวยงามแฮง
อยากไปขึ้นรถนะวะ
นั่นบ่ นั่นบ่
เออ เขา
นั่นบ่รถนะ อ๋อ คือสิใหญ่เนาะ
โน่นนะ เขา